ศรีสะเกษเพชรบ้านแพง
มาเดิมไหมเอ้า จ้าโอ้ย เอฟ ซี อุ๋งอิ๋งจ้าจ้า
นี่นี่ยื่นให้อ่ะมาเดียวอ่ะมาเดียวหยิบเอามา
ยังอีก
เดี๋ยวครับเหมือนอะไรข้างหน้าเพี่มันกันแพงดิ
อ๋อ มันมันมันกัดแผงดิ
เมียน
กูเห็นพี่เป็นพ่อวะ แต่ว่า หลานว่าต้องได้ใส่ยากใครเจ้าของมันเต็มแล้ว
ไม่กันแล้วค่ะ
<laughs>
เมียน
เอาก็บอกบอกล่ะ มันเป็นยังล่ะได้ยี่สิบบาทแล้วโอเคแล้วเยี่ยม
เออ
ถือว่าผลการการสำเร็จ
ถือว่า
เดี๋ยวว่า
ถือว่าได้ใส่แล้วเยี่ยม
ได้ใส่แล้ว
มันสิได้ออก
ว่าคนหลายแท้
เดี๋ยวอันเจ้าเซ็กมืออื่นพี่วอดป้าออกไปอีก
ย้ายมา
โอ้ยก็ว่าสิได้
เอาคลิปไปได้อีก
เออ
แบบการแบบ
เอา โอ้หาแอบไทยกัน
โอ้ยใส่ตัว ห้าบาทพาก่อน
ระวังเขาดึงเอาได้ล่ะ
เออ เขาดึงไปเมื่อ กระตาเทจังไหน <chuckles>
ว่าแล้วเขาทำเท้าให้แล้วเขาหยุมเมาเนี่ย
ยกไปจะไปแง่ใครหมดดิ
เออ
เอาเพิ่นเอาออกไว้แล้วบอกแม่
ว่า
โอ้ยง่วงงานก่อยกันเลยพอได้ตื่น
เออเป็นยังดอก ไปทายไปแล้ว
ล่างอยู่เขาแต่ว่าคนเขามาข้างในเต็ม ล่างก็อยู่เหมือนเดิมแต่ว่าคนข้างในเต็มหมดแล้วจ้า
เข้ามารอหนูเต็มแล้ว
แมน พอดึงเอามาหันละลองหาของเพลงหมดแล้ว
สังเกตสังเกตเอาแต่ท่านท่านว่าโจมาลงห้านไงกับแม่รถแบบนี้
บอหน้าเวทีสนุกมาก หน้าเวทีแบบมวนบางครั้ง นี่เราเอาไปยังอีกบ้าง
อ้ายสบายดีนะอ้ายเนาะ
สบายดีครับ
เมียลูกเมียจักคนล่ะ ลูกจักคนล่ะ
ลูกเมีย ลูกบ่มีเลยครับตอนนี้ บ่มีไผเอาแหมครับ
เจ้าผัวเลยบัดนี้ <laughs>
เออไป
พ่อโดนตื่นแล้วใช่ไหม กี้ยังนอนอยู่เลยเนาะ
โตก็สิมือไว้
ไอ้พ่อนางเบิ่งอยู่นี่อยู่ คดีเมื่อน
โอ้ยคือพวกไปแจก
อีหลาบ่ลง จะออกนี่แหละเอาเพลงใหม่เร็วๆนี่ละ นะ ล่าง อย่าล่างไอ้พ่อเนี่ย
นอน
เขาอีพอย
ลากด้วย
อยาก
มือนี้บ่ มือเนี่ย มือหน้าเนาะเอามือหน้า เปิดส่วนพอลองเพลงกู
ลากด้วยพ่อเนี่ย
ล่างช่วยพ่อเนี่ย
<laughs>
มันยังลืม
แต่จะเพิ่นยังลืมชื่อ
เอามือกับจัด
สิจำคำลองได้บ่ซะเด้
ว่า ลองไอ้พ่อเนี่ย
ก็ใส่อยู่กับเบนแล้วฉัน
ได้ไงสนะ
พี่หมอมีทิชชู่ไหม
หน้างานบัตรเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบบาทครับ
ร้อยยี่สิบบาท
หมายถึง
เอาไปเลย
ได้ซับเหงื่อ
แล้วก็ฝากพี่น้องน้ำนะครับ
ถามว่าแล้วว่าเก็บเวทีกับหอด
ที่ฮอดมือแล้ว แต่เดือนนี้วันที่สามสิบเป็นวันที่สามห้า พี่น้อง
ราคาอะไรครับ
หกร้อยหกสิบหกบาทวันสามวันสามร้อยเก้าสิบสามบาท
เขาจะปล่อยผมเขาเลือกให้ก่อน
ปีแล้วใกล้แล้ว สาวน้อยเป็นแพงแฟนเพจ
หมาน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 ปัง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 
ไม่กวนเขา
จ้า ไปตัว ไป
โอ้ย
เฮ้ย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 
หยอกกันดีดีอารัน
ยัง ไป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  ไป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  เอาเพลงกำลังขึ้นแหม
ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง ขอสืบสานศิลปะวัฒนธรรมอีสาน วัฒนธรรมของคนไทย
ฟังพุ่งแหม พุ่งพุ่ง สังเกตพุ่ง
เอาเอารู้
แม่มองกล้องนะคะ
แน่นอนดีอ่ะ อันนี้ชอบกันก่อติด สาวน้อยเพชรแพง
จะถ่ายอะไรเยอะขนาดนั้นเรียบร้อยค่ะ
สอง อันนี้ก็สอง
เงินล้าน
สวยสุด มันมืดอ่ะ
ต่อ ได้ได้ได้อยู่แม่ได้
บ่หมดดอกได้อยู่ได้อยู่
หมอนอิงบังอ่ะหมอนอิงบังมากเลยอ่ะ ไม่ใช่หมอนอิง สวยค่ะ
โซ
เราได้ทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังเลย
เบาได้เบานะยิ้มโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ผู้ใดซื้อยีบ
ผู้ใดซื้อยิ้ม ผู้ใดซื้อยิ้ม
โซเฟียเบาได้เบานะยิ้มน่ะสวยมาก
มันจะเกินหน้าเกินตา
เออสวยหนูยิ้มสวยมาก
ไม่ได้นะ
ยิ้มสวยมาก
ยังพอ ค่ะคือว่าใช่เสียละ
ยิ้มสวย เอามืออื่นมืออื่น
โอเคทำมือละว่าเห็นละสิปั๊บพอเด้
เออ ถ้าใจบ่ได้เด้
ของพ่อมีป่ะ
โอ้ยใจใหญ่บ่
เสียยัก
เขาว่าใส่ไม่ได้
คอย
มันของพ่อทั้งสองถึงสาม เอ็กซ์แอล
โอ้ย คอยยังได้เบอร์ L คอยใส่เลย
เอาสองตัวไปต่อกันไม่ได้ป่ะ
เป็นคนแรกนะ ถ้ากล้องที่สามมาได้
บ้านแพง ไปแฮเดอร์
อันพี่จี้แล้วนี่พี่หมอไม่หมอยังติ๊กต็อก
แอนยังเจ้าหนุ่มสาวเบาก็เกี่ยวหักกันไว้ใจเดียวให้แน่นเหนียวบ่ห่าง
สิมีแตกต่างคือจังน้ำคือข้าวเหนียวให้ฮักกันกลมเกลียวเป็นตั้งเดียวผูกแขนเป็นคือจังสายเต้น เด้อแฟนน้องพี่
คนอีสานเฮาเอ๋ย ซอยผ้ากันจัดร่องไว้ วัฒนธรรมของไทยอีสานนี่จะถิ่มปล่อยเด้อ ห้อยโบราณเพิ่นสร้างไว้ ให้เห็นหูสัวลูกหลานเด้อพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย
โอ้ ยน้อ ละทานผู้ฟังเอ้ย ไว้นอคนเมืองสิมีใจกวงท่านทั้งห่วงดอกโบกลางคงความหักให้นานนานให้มันแก่นเด้อเอาไว้ ทั้งอีสานดอกเหนือใต้รวมน้ำใจบ่นายแนงวงสาวน้อยไปปานแพงฝากเบิ่งแยงบ่ลาลาหากมีงานนอไปจ้างให้คือเก่าดอกคือหลังเชียร์เอาไว้ให้ดังดังฝากผู้ฟังแต่เด้อเจ้า ขอเป็นลูกเป็นเต้ามาเศร้าหมพอได้กิน ผู้นำโตยมมานินขอบพระคุณเด้อแฟนเด้อขอบพระคุณเด้อแฟนเด้อ พนมมือไหว้กราบหัวใจพี่น้องบ้านเฮาให้สุขที่มันเสมอมันเพื่อเก่าเงินทองหลังเขาความเศร้าห่างหาย ให้ฮักสาวน้อยผู้ปอดอ้อยซอยคืออ้อยก่อไม้มาฟังลำเพิ่นแล้วสะเวิงหัวใจ เมื่อหน้าฟ้าใหม่ก็ให้ฮักคือเก่า แล้วสะเวินหัวใจ มันแค้นมันไว้ ลมแค้นผูกไป ให้หัวใจ เขาบ่ลืม
ยังตบมือสวดๆนะครับ ขอบคุณพี่น้องชาวอำเภอปะคำจังหวัดบุรีรัมย์สุขุมคนครับฝากลูกหลานจากจังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้อง ลูกหลานเยาวชนรุ่นใหม่ไม่ว่าจะเป็นลูกหลานจากอำเภอกันทรารมย์ครับอำเภอเมืองศรีสะเกษอำเภอราศีสไลด์และอำเภอน้ำเกียงครับพี่น้อง ลูกหลานเยาวชนรุ่นใหม่รุ่นสืบสานวัฒนธรรมภาคพื้นอีสานใต้บ้านเฮาให้อยู่ภูภาคอีสานสืบไปครับพี่น้อง ขอเสียงพี่น้องบุรีรัมย์ดังๆนั่นเอง ศรีสะเกษเป็นบ้านแพ้ขอบคุณครับ
คิดฮอดความเก่าตั้งแต่เป็นบ่าวเป็นสาวขึ้นใหม่ คนเอิ้นน้องว่านางไอ อ้ายก็ได้ฉายาผา
พออุ๋งอิงออกมาคน
แดง
มีแววมีแวว
ลุกเลยครับ
เดี๋ยวไปมิกเสียงบนเวทีเลย
สวัสดีจ้า หนูชื่อน้องอุ๋งอิ๋ง มาจากจังหวัดศรีสะเกษจ้า หล้าขอเว้าเรื่องราวของหล้าจักหน่อยเด้อจ้า แต่กี้หล้าเป็นเด็กน้อยหล้าก็หาเลี้ยงวัว รดสวน ช่วยอีแม่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน เฮ็ดไปตามประสาเด็กน้อย หลังเลิกเรียนหล้าก็ไปหาร้องเพลงตามตลาดนัดจ้า ที่บ่รู้ว่าอนาคตหล้าสิเติบโตใหญ่ไปเป็นหยัง หนูก็มีความฝันคือกันกับหลายหลายคนจ้า อยากจับไมค์ร้องเพลงบนเวทีหมอลำคณะใหญ่ใหญ่ และแล้วมื้อหนึ่งหนูก็เห็นพ่อโจรับสมัครนักร้องทางเฟซ พ่อโจเลยถามหนูว่าอีหล้าร้องลำเป็นบ่
คนเริ่มเต็มสนามแล้วครับ
หนูก็เลยตอบพ่อไปว่าบ่เก่งปานใดดอกจ้า
คนไหลเข้ามาแล้วครับ คนไหลเข้ามาแล้ว
แต่หนูก็สู้เพื่ออนาคตที่ดีของครอบครัว
ตอนนี้คนไหลเข้ามาแล้วครับ จะเต็มแล้ว
พ่อโจ พ่อหัวหน้าวงเพิ่นเลยตอบรับหนูให้หนูไปหาอยู่หลังเวที
ไหลเข้ามาแล้วครับ ไหลเข้ามาแล้ว
หนูกับแม่
พออุ๋งอิงจะออกมานะครับ
เลยไปหาพ่อโจอยู่หลังร้าน
สุดยอดมากครับ
เทสเสียงบนเวที จากมื้อนั้นจนมาฮอดมื้อนี้ หล้าก็ขอขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนเด้อจ้า ที่สู้มานำหล้า บ่ว่าหล้าสิเจอปัญหาอิหยังก็ช่าง พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ก็คอยเป็นกำลังใจ คอยเชียร์ คอยสนับสนุนหล้าอยู่ตลอด แล้วก็คอยอยู่เคียงข้างหล้า บ่ว่าหล้าสิเป็นจั่งใด ขอบคุณหลายหลายจ้า
จากศิลปินรากหญ้าสู่ธิดาและเพลินดาวรุ่ง มุ่งสู่
สาส่งสายตาฉันแขนขาหน้าลอยอดไว้เห็นหน้าจอยนางเอกน้อยสิ้นหวังและน้อ ผู้เคยนั่งท่าน้องขึ้นหันมาไอ้สู่ยิ้มรอจนน้ำตาไหลคอเมื่อนี้นอรออายพ่อเห็นงาสัตว์กระเซ็นใจเป็นวีบอนวีบอนหัวใจออกหอนคือถือกอนที่ทานไฟร้อนสำนักเอกน้อยผู้ใดสิคอยเอาใจมาปอนวันนี้นอนลงหัวใจร้อนคือพอแต่คนเคยให้แรงใจ ลำบ่ได้เอามือถือไม้ใจน้องจนสั่นลำบ่ได้เอามือถือไม้ใจน้องจนสั่นสายลมเวิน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 หนาวสบายจะถึงหากันทิ้งไอ้บ่สิ่งใจส่องมาวาสนาเฮาน้องน้องก็สำนางเอกน้อยน้องยังด้อยกว่าเขาอยู่พี่เสียงก็พ่อสำนีน่ะก็พ่อสำนีก็เลยลงหักนาง แต่บ่เป็นหยังขาดพลาของเฮามันดอยอายเลยไปลอยลอยทิมนางน้อยให้คอยหามหอนบ่คือตัวละอากอายจังมากอายจังสอนนาง
อีกใหญ่เจ้าติดออตอนออตอนออตอนออนซอนนำเขา ยังไงจ้า อยากเศร้าลำคืนเมื่อบานแต่ยังมีงานทางหน้ารออยู่ที่สู่แหงไว้บ่น้อยใจคือมาถอนน้ำตาไหลผู้บ่ลำบ่แลบ่สู้น้องคอยและน้องคอยได้อยู่ให้คืนมาอยู่แรงใจให้แน่ ให้นางลานางลาลืมอายนางลานางลาลืมอายคือบ่วังไล่เด้อลาลืมง่ายฝ่าผู้พาหัวเป็ดสีสะเกตบ้านนอกมาห่างบ่ไหลลางเป็นหากชายตายเป็นพี่น้องกาสิทาตายเป็นหมาน้องกาสิก่อนเคียนเป็นคนน้องบ่ได้อายมาเด้อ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 มอมอายมาฟังน้องแม่นโอลำอย่าใจดำกับนางเอกหน่อยส่งเสียงลอยก็ลอยไปหาอายเอิ้นคนของใจให้คืนคงให้คืนคงเออ ไปกันต่อ